ดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของแนวทางปฏิบัติกรณีที่สมาชิกสภาท้องถิ่นได้พ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระ และก็มีวาระการดำรงตำแหน่งเหลืออยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ก็หมายความว่าสมาชิกสภาท้องถิ่นในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ยวาระดำรงตำแหน่งอของสมาชิกสภาเนี่ยก็คือสี่ปีนะครับสี่ปีเป็นหนึ่งวาระ เริ่มตั้งแต่วันที่มีการเลือกตั้งนะครับจนครบวาระสี่ปีทีนี้ถ้าเขาพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นเช่นการลาออกหรือเสียชีวิต และปรากฏว่าวาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกสภา นั้นเนี่ยนะครับเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันมีแนวทางปฏิบัติอย่างไร วันนี้เนี่ย สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาได้มีหนังสือแจ้งไปยังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ และกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้แจ้งเวียนเป็นหนังสือวสี่สอง แปดสาม ลงวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่าเป็นแนวทางปฏิบัติ สำหรับกรณีสมาชิกสภาท้องถิ่น พ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระและวาระการดำรงตำแหน่งเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ ตรงนี้เนี่ย แนวทางปฏิบัตินั้นนะครับ ให้ท้องถิ่นให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจ อบต.หรือเทศบาลนั้นไม่ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นแทนตำแหน่งที่ว่างนะครับ ไม่ต้องจัดเลือกตั้งนะครับ และให้หัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นหัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ยคือใคร ก็คือท่านปลัด ท้องถิ่นแต่ละประเภทนะครับ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปลัดเทศบาลปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยรายงานให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบ นะครับเว้นแต่ว่า มีข้อยกเว้นนะครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นมีเหตุผลที่จำเป็นจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นแทนตำแหน่งที่ว่าง ก็ให้หัวหน้าพนักงานท้องถิ่นรายงานเหตุผลและความจำเป็นต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด เพื่อเสนอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณา นะครับก็หมายความว่า ถ้าไม่ได้มีเหตุผลความจำเป็นเนี่ย ระยะเวลาเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันไม่ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งนะครับแต่ถ้าหัวหน้าพนักงานท้องถิ่น หรือท้องถิ่นนั้นเนี่ยเห็นว่ามีความจำเป็นจะต้องจัดการเลือกตั้งก็ให้รายงานพร้อมกับเหตุผลความจำเป็นไปยังผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ซึ่งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก็จะส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งไปพิจารณาเหตุผลความจำเป็นนั้นนะครับว่า มีความจำเป็นที่จะต้องมีการเลือกตั้งหรือไม่นะครับตรงนี้เนี่ย ตามมาตราหนึ่ง เป็นไปตามมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะครับ